วาดง่ายๆวันนี้มาวาดดอกไม้แบบนี้กันค่ะ เริ่มจากวาดกล่องสี่เหลี่ยมแล้วแบ่งครึ่งมาแบบนี้ก่อนนะคะ จากนั้นเราจะวาดเส้นโค้งที่เส้นครึ่งตรงกลางนะคะ แล้ววาดสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ ขีดเส้นแบ่งกลีบได้เลยค่ะ เราอยากจะให้กลีบมีความซับซ้อนแค่ไหนแล้วก็แบ่งเส้นไป ลักษณะเขาจะคล้ายพัดนะคะ ปรับจางค่ะ แล้วขีดเส้นอีกครั้งหนึ่งนะคะตะกี้เราไกด์ทิศทางเอาไว้แล้วนะว่าเส้นกลีบเขาจะโค้งไปทางไหนบ้างค่ะ ทีนี้เราก็เลือกค่ะว่ากลีบจริงๆเราจะเอามีทั้งหมดกี่กลีบนะ สร้าง layer ใหม่นะคะ แล้วก็ขีดเส้นจริงแล้วนะคราวนี้หมุน artboard ให้เข้ากับองศามือเพื่อให้เส้นโค้งสมดุลมากขึ้นนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือ ตรงปลายกลีบนะ เราจะวาดเป็นเส้นขยุกขยุกแบบนี้ค่ะ เพื่อให้กลีบเขาดูมีความธรรมชาติมากขึ้น เติม detail ของตัวกลีบเพิ่มนะคะ วาดเป็นเส้นสั้นๆแบบนี้เลยทำให้เกิดเป็นรอยยับย่นนะของกลีบ แล้วก็วาดก้านค่ะ อย่าลืมหมุน artboard ให้เข้ากับองศามือด้วยนะ ถ้ารู้สึกว่ากลีบมันแคบไปเราก็เพิ่มความกว้างของกลีบได้นะคะ ค่อยๆเพิ่มซ้อนกันไปทางด้านหลังแบบนี้นะ ใส่สีให้เป็นเงาเล็กน้อยค่ะ มีจะเว้นตรงขอบเป็นสีขาวเอาไว้นะ วิธีใส่สีให้ดูมีความยับย่นของกลีบใช้วิธีขีดเป็นเส้นแบบนี้นะคะเขาก็จะดูมีอะไรมากขึ้น คราวนี้เราก็จะได้ดอกไม้ง่ายๆน่ารักเอาไว้วาดตกแต่งสมุดกันแล้วล่ะ ให้การวาดรูปเป็นเรื่องง่ายเพราะ
moccameenn จะวาดรูปง่ายๆ